เอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Lego Batman 2 DC Super Hero ครับ <laughs> ผมกลับมาแล้ว ไปครับได้เวลาตามล่าพวกมันกำลัง จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทราบว่าเล็กลูทอร์เนี่ยมาปล้นสารเคมีไปนะฮะเพื่อที่จะเอาไปสร้างคริปโตไนท์นะฮะซึ่งเราก็น่าจะรู้นะครับว่าคริปโตไนท์เนี่ยสามารถเอาไปสู้กับใครได้เนี่ย โอเคครับไป แน่นอนครับตัวโกงมันมีอยู่ตัวเดียวซูเปอร์แมนแต่เราจะมาจัดการนี่เลยมา อึ๊บอ้าวทำไมไม่เข้าอ๋อเราต้องขับตามเหรอ ขับตามก่อนขับตามก่อน อึ๊บ แล้วไงต่อ แล้วมาแล้วโอเค
With chaos on the streets and supervillains running wild, the last thing Gotham citizens needed tonight was a massive fire at the Ace Chemicals plant.
ด้วย ความกลาหลที่ ถนนนะฮะตัวร้ายตัวฉกาจ นั้น โอ้โห นักข่าวเขาพูดไวมากเนาะ
Unfortunately, that's exactly what ended up, with explosions which rocked nearby apartment blocks,
เกิด เหตุไฟไหม้ที่โรงงานสารเคมีค่ะ เกิดการ ระเบิดขึ้นใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์หลายๆจุด
dramatically lowering residential property prices in the area. Superman was on hand to deal with the fire,
ซูเปอร์แมน นั้นสามารถจัดการได้อย่างดี
but police remain baffled as to the motive behind what looks like a deliberate act of sabotage.
เยี่ยม อ่าฮะ โอ้โหบางคำก็แปลยากนะนักข่าวเนี่ย ฮึบมาแล้ว เอ้ย อึ๊บ ฮึบ
Joker,
โจ๊กเกอร์
how's it coming?
มันจะออกมาเป็นไงอ่ะ นายรีบไม่ได้หรอกนะกับของแบบเนี้ย เล็กซ์ นี่ลูกฉันเองอ่ะ <laughs>
I think we've got company.
ฉันคิดว่าเรามีแขกมานะ เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วครับเหมือนขับเรือ เอามาดิมาดิมาดิยิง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 แตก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  แตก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 โอเคไปเรียบร้อยหนึ่ง มาครับนี่ยิงข้างทางได้เงินนะยิงข้างทางได้เงิน เฮ้ยเอา มาแล้วเครื่องบินแน่นอนต้องยิงเครื่องบิน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยไปหนึ่งยิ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 งข้างทางก่อน อึ๊บเฮ้ยนี่ยิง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 ปิ้วเรียบร้อย มา ปึ๊บเรียบร้อย ยิงเงิน ปึ๊บยิงเรียบร้อยมานี่ไปไหนมานี่ ไม่ได้แดกมาเลยมาเลยเรียบร้อย ยิงข้างทางไปครับเพลินๆเฮ้ยนี่เรียบร้อยมาแล้วติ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 ้วเรียบร้อย มาดิมีอีกปะมามีอีกมีอีก โดนโดนโดน โดนโดนโดนไปโดนไป ติ้ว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  ติ้ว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 นี่เรียบร้อยโดนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเอายิงเอายิงแล้วได้ด้วย ไปนี่ไง เรียบร้อยครับ อันสุดท้ายอันสุดท้าย ปึ๊บ มาอันสุดท้ายแล้ว โดนปึ้ม เรียบร้อย ตามมาทันละ ฮึบ เอาแล้ว ฉันต้องขึ้นไป ฮึ ฮึ สองปืนเลยนะ เข้าไป ฮึบ ฮึบ โอ้โหปล่อยรถขับอัตโนมัติเท่ว่ะ อะไรเอ้า save ซะหน่อยปึ๊บปึ๊บจึ๊บ นี่เรียบร้อย save ละ อะไรอะ อะไรอะน้อง อันนี้นี่ปิดปิดโอเค ปักเรียบร้อย ต่อยต่อย อะไรอะไรสั่งอะไรสั่งอะไร เรียบร้อยครับโรบินมา กึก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 เรียบร้อยครับอ๋อ magnet suit ไปเลย ชุดแม่เหล็ก ดูด เรียบร้อยแล้วไงต่อ อ๋อดูอันนี้เหรอ ไป โอเคขึ้นมาปั๊บลากไปค่อยๆลาก ฮึบไปซ้ายขึ้นบน ฮึบเรียบร้อย มาแล้ว ฮึบ ใส่เรียบร้อยพลังงานมาแล้ว ฮึบ โอ้โห ว้าวเจ๋ง ไปครับสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่าย DC ค่ายอันนี้ค่าย DC นะ ไปครับปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บ หมุนบันไดลงไป ต่อยก่อนหนึ่งที ปิดระบบโอเค ไปต่อครับ ตรงนี้มีอันนี้มีอันนี้ เก็บก่อน ดูลงมา ปึ๊บ ต่อย ต่อยนี่ น่าจะเป็นชุดล่องหนแน่เลย sensor suit เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด ฮึบ มานั่นจริงด้วยไป sensor suit ไปครับ ฮึบล่องหนเรียบร้อย ฮึบ นะ เรียบร้อยครับ อันนี้ต่อยได้แน่นอน หน้าเรียบร้อยครับกล้องดับ ฮึบ โอ้โห มันยังจะเอาหุ่นมา ฮึบประกอบ นี่ต่อยเรียบร้อยครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยต่อไปก็ต้องเอาโรบินขึ้นมา ปึ๊บโรบินปึ๊บเรียบร้อย ดูด นี่ไง ฮึบ เรียบร้อยครับมาต่อตรงนี้ต่อยได้ไหมต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้ก็ต่อย โอเคต้องใช้นี้แน่นอน ถ้าซูเปอร์แมนมามันจะง่ายไปใช่ไหมเนี่ย อันนี้ต้องอ๋อต่อนี้ก่อน แล้วก็อ๋อโอเคแล้วก็ puzzle นะใครว่าเกม lego เป็นเกมแบบ ไม่ค่อยยากนี่ใช้ puzzle นะนี่ เฮ้ยทำไมมีแสงออกมา อย่าบอกนะว่าต้องมีของตึบตึบเรียบร้อยโอ้โหโอ้โห ปะ ปุ๊บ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 ของใครของใครของแบทแมน ฮึบ ชุดอะไรอะ Bat Suit ลืมไปเลยชุดนี้
Excuse me, sir.
โทษด้วยนะครับ อ๋อ
One more.
นี่ไงอ๋อทำให้บินข้าม 1 2ฮึบ ว้าแล้วก็ต่อยบักนี่หนึ่งทีอีกทีหนึ่งไฟฟ้าดับนะ แค่นี้โรบินก็มากับเราได้แล้ว แล้วก็ ปึ๊บนี่ไงแตกกดทีเดียวพอ ปึ๊บ มานี้แล้วก็ดึงแม่เหล็กวืด ยาเรียบร้อย แล้วเราได้อะไรอ่ะ จุด save เหรออ๋อไม่ใช่ เรียกอะไรมา มันเรียกยานพาหนะแต่ว่าเรียกอะไรมารถเราก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ แบทวิง โอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่างโหด แล้วเราก็จะโดดลงไป ปึ๊บ แล้วก็จะโดดเข้าไป ปึ๊บนี่ไงมาต่อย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 นี่เรียบร้อย เก็บใจเก็บหัวใจ เก็บหัวใจซะหน่อย ฮึบ ดึง เปิดประตู ไปต่อ ต่อยต่อย ต่อย ปิด ปิดโอเค ปิดโอเค อะไร get down เหรอ get down เหรอโดนหน่อยโดนซะหน่อยนี่ดึงอันนี้ออกมา อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ไงต่อยอ๋อต้องต่อยเหรอ ทำลายแผงวงจรเอานั่นไง พวกเล็กซ์ ไปก่อน ปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ไม่ใช่ โอเคดึง ฮึบ เรียบร้อย ต่อยต่อยนี่เรียบร้อยดับอีกอัน เรียบร้อยครับ เอามาไงเนี่ยมาไงเนี่ย มาไงเนี่ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยมายังไงมาได้ยังไง มาได้ยังไงเออมาได้ยังไงมาได้ยังไง ต้องไปทางขวา มันขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ฮึบฮึบฮึบว้าไป เงา ฮึบ โดดโอเค ฮึบนี่ไง ดึงคันโยก มา ออกมา นี่ไง ตีตีตีนี่เรียบร้อย นะเราได้คิดต้นไหนแล้ว แบทแมน แบทแมนเหรอ ฮึ นี่ไงโดนไป โอ้ไม่พระเจ้า โดนกำจัดอีกแล้วอ่ะ รู้สึกเจ็บจังเออ โอ้ เฮ้โอ้ โอ้โห แค่ที่ช็อตไฟฟ้า เออ เอามีรถอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยจ้า เอาละ ไปนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิโดนไป รถใหญ่แล้วไง ปิ้วโอ้ยอ๋อแยกชิ้นส่วนได้หมดเลยเหรอ จิ้ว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 จอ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 อ้าวอ้าวฮึบอ้าว เหลือได้พวงมาลัย บ๊ายบายแบทแมน
Where's your car?
รถคุณไปไหนอ่ะ กวนส้นตีนนะโรบินโอ้โหจบกันไปครับ part นี้ แม่มาแล้วมาแล้ว โอเคนะฮะ จบกันไป หวังว่า part นี้จะสนุกและถูกใจทุกคนนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ